สวัสดีครับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ถึงเวลาของ Navara Double Cab เกียร์ออโต้นะครับรุ่น V เป็นเกียร์ออโต้7 สปีดเป็นรุ่นท็อปของขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้แล้วนะครับ รายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในรุ่น MY19 ที่ออกมาใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ในส่วนของภายนอกนะครับตัว Navara Double Cab V Auto นะครับก็จะโดดเด่นด้วยล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ มีขนาดใหญ่เต็มซุ้มล้อมีบันไดข้างมาให้นะครับ ในส่วนของด้านหน้ากระจังหน้าทรง V Motion นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้พร้อมตัวกรอบไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ครับโปรเจคเตอร์รมดำด้านในนะครับ ก็เป็นลักษณะของโปรเจคเตอร์หลอด LED นะครับ ตามเอกลักษณ์ของนิสสันเลยตอนนี้ก็คือเป็นโปรเจคเตอร์ LED ก็ให้แสงสว่างครับ สว่างมากสว่างใกล้เคียงกับแสงธรรมชาติเลยให้ความปลอดภัยด้วยอายุการใช้งานของหลอดก็ยาวนานนะครับ กินไฟน้อยแล้วก็ไม่ร้อนครับ ช่วยลดอาการโคมเหลืองไปได้ด้วย แล้วก็ตัวไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นลักษณะเป็นคิ้ว ก็คือเมื่อสตาร์ทรถปุ๊บไฟ Daytime ติดนะครับ ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เวลาเราขับเนี่ยผู้ขับขี่ที่สวนไปสวนเรามาก็จะเห็นเราอย่างชัดเจน หรือว่าเราขับตามหลังเขาก็จะมองเราเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเวลามองกระจกหลังนะครับ ก็เป็นมาตรฐานความปลอดภัยเหมือนที่รถยุโรปเขาทำกันนะครับ เป็นส่วนของด้านหน้า กระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟเลี้ยว LED ภายในด้วย แล้วก็กระจกเป็นแบบสีโครเมียมนะครับ มีการติดตั้งกล้องมองข้างไว้ด้วยที่ตัวกระจกมองข้าง ระบบช่วงล่างของตัวกระบะก็จะเป็นลักษณะคู่หน้า ด้านหน้าจะเป็นแบบปีกนกคู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแหนบซ้อน ก็เพื่อรองรับการบรรทุกหนักได้อย่างดีเยี่ยม ด้านท้ายมีสัญลักษณ์สติกเกอร์คำว่า Caliber นะครับ ก็เป็นรุ่นสำหรับรุ่นที่ยกสูงเราจะเรียกว่า Caliber ในส่วนของตัวภายในตัว 4 ประตูออโต้นะครับ ก็เป็นระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับ มีปุ่ม Push Start โทนภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้าสำหรับรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ระบบความปลอดภัยก็จะมีในส่วนของถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ระบบเบรก ABS มีให้ รุ่น V นี่ถือเป็นรุ่นท็อปสุดของรุ่นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อแล้วนะครับพวงมาลัยบนพวงมาลัยก็จะมีในส่วนของตัวปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ด้านขวาเป็นตัวปรับตั้ง Cruise Control ตั้งความเร็วอัตโนมัติให้เดี๋ยวลองมาสตาร์ทดูปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เวลาจะใช้งานก็เหยียบเบรกค้างไว้กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยได้เลย หน้าจอแสดงผลตรงกลางเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอกลาง3มิติขนาด 5 นิ้วนะครับ มีเมนูเป็นภาษาไทยสามารถตั้งค่าภาษาไทยได้ หน้าจอใหม่นะครับ เป็นระบบ Apple CarPlay นะครับ ขนาด 8 นิ้วเลยนะครับ ก็ ให้ความกว้างใหญ่ในการมองเห็น แล้วก็มาพร้อมตัวกล้อง Around View กล้องรอบทิศทางนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง ภาพก็จะแสดงผลให้ โดยที่ในเป็นด้านหลังนะครับ เส้นสีส้มคือตัวท้ายรถเราจะหายไปทางไหนตามพวงมาลัยที่หักไว้ ด้านซ้ายจะเป็นตัวกล้องรอบคันนะครับ และถ้าเกิดในกรณีเราต้องการจะมอง กล้อง ด้านหน้านะมันจะมีปุ่มคาเมล่าอยู่ด้านขวามือกด1ครั้งนะครับ ก็จะแสดงภาพจากทางด้านหน้า แล้วก็รอบคันด้านซ้าย กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะแสดงผลข้างฟุตบาทด้านซ้ายมือล้อฝั่งซ้ายนะครับ จะได้รู้ว่าเราจอดที่ฟุตบาทพอไหม กดอีกครั้งก็จะกลับไปหน้าจอเมนูวิทยุนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าเดี๋ยวเวลาเรากดดูกล้องหน้าถ้าเกิดเราขับแล้วพอความเร็วถึงความเร็ว 10 กิโลเมตรขึ้นไปเริ่มใช้ความเร็วได้แล้วปุ๊บเนี่ยภาพเขาจะตัดมาเป็นวิทยุให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่ต้องกดเลย เพราะว่าเขาจะทำงานช่วงแค่ความเร็วต่ำคือช่วงเวลาเราถอยจอดหรือเคลื่อนที่ในที่แคบความเร็วต่ำแค่นั้นเองนะครับ แอร์อัตโนมัติครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาแยกกันได้นะครับเผื่อชอบเย็นชอบหนาวไม่เท่ากัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับ มาพร้อม manual mode นะครับ เวลาเข้าเกียร์เดินหน้าปกติอยู่ทางด้านขวา ถ้าผลักเกียร์ด้านซ้ายสามารถ change เกียร์เองได้นะครับ มีช่องต่อ USB AUX ได้เผื่อโหลดเพลงโหลดอะไรมาฟังได้นะครับ จะมีในส่วนของตัวกล้อง ขออภัยครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ด้านนี้มีกระจกตัดแสงแล้วก็มีเข็มทิศแสดงให้ดูด้วยสำหรับรุ่น V ทีนี้ความแตกต่างของรุ่น EL และรุ่น V ครับหลักๆก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบนำทางซะมากกว่า แล้วก็ในส่วนของตัว Air นะครับเพราะรุ่น EL จะเป็น Air ธรรมดาในขณะที่รุ่นท็อปจะเป็น Air อัตโนมัติแยกอุณหภูมิได้ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์แผนที่นะครับขนาดใหญ่มาก มองไปนี่ไม่ต้องกลัวพลาดเลย มองเห็นเต็มๆเลยนะครับ มาในส่วนของตัวผู้โดยสารแถวที่2นะครับ ก็ลักษณะของเบาะผ้านะครับเดินตะเข็บสีขาว มีในส่วนของตัวแอร์ตอนหลังให้นะครับ ก็เพื่อความสบายในการโดยสารของผู้โดยสารนะครับ อากาศจะได้เย็นทั่วถึงแล้วก็เย็นได้อย่างรวดเร็ว ทั้งหมดก็คือรายละเอียดของรุ่น Navara นะครับ Double Cab Auto รุ่น V7 Auto เป็นรุ่นท็อปของขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้แล้ว รุ่นนี้เหมาะกับใครก็น่าจะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่มีการไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมีทั้งในเมืองและนอกเมืองครับ ก็ ใช้เกียร์ออโต้เพื่อความสะดวกสบายภายในเมือง เป็นรถกระบะ4ประตูประหนึ่งว่าเอามาใช้ทดแทนรถเก๋งนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางไกลบ้าง บรรทุกหนักบ้าง หรือไม่เน้นบรรทุกครับ เพราะว่าในส่วนของตัว กระบะหลังเนี่ยไม่ได้เน้นการบรรทุกมาก เพราะว่าจะเป็นในส่วนของตัวห้องโดยสารซะมากกว่า ก็คือมีพื้นที่ภายในห้องโดยสารและห้องคนขับเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับแคมเปญโปรโมชั่นก็สามารถแอดไลน์โทรหาคุณหลวงได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เหมือนเดิม กดติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อถ้าเกิดมีรุ่นไหนมาทำให้ชมกันก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น Double Cab ตัว V7 Auto สีดำ MY19 นะครับ โมเดลล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณที่ติดตามชมกันเสมอมานะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ